กินแล้วไตเสื่อมไตพัง เสี่ยงอันตรายต่อโรคไต สมุนไพรต้องห้าม ระวังสำหรับผู้ป่วยโรคไต เป็นอันตรายทำไตเสื่อมห้ามกิน โปรดระวัง 9 สมุนไพรต้องห้าม กินแล้วไตเสื่อมไตพัง เสี่ยงอันตรายต่อโรคไต สมุนไพรต้องห้าม 9 ชนิดนี้ ระวังสำหรับผู้ป่วยโรคไต เป็นอันตรายทำไตเสื่อม ไตพัง มีอะไรบ้าง เพราะอะไร เชิญทุกท่านรับฟังค่ะ สมุนไพรดีๆ มีสรรพคุณดีๆ นั้นมีอยู่มากมายหลากหลายชนิด รักษาได้หลากหลายโรค แต่ก็ยังมีบางชนิดเท่านั้น ที่มีข้อห้าม ข้อระวัง สำหรับผู้ที่เป็นโรคไต ควรต้องระวัง ผู้ป่วยโรคไต หากรับประทานสมุนไพร 9 ชนิดนี้ ก็จะเสี่ยงทำให้ไตแย่ลง อาจส่งผลให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลัน จนถึงขั้นเสียชีวิตได้ เพราะสมุนไพร 9 ชนิดนี้ มีสารโพแทสเซียมสูงมาก เนื่องจากสารโพแทสเซียมนี้ไม่มีผลข้างเคียงกับคนปกติทั่วไปใดๆเลย แต่กลับมีผลในผู้ที่ป่วยเป็นโรคไต จึงไม่ควรรับประทานมากๆ เป็นเวลานานๆ อย่างต่อเนื่อง ไตเป็นอวัยวะที่มีหน้าที่ในการขจัดของเสีย และสารต่างๆที่ร่างกายไม่ต้องการ รวมถึงยาและสารต่างๆ ออกไปในรูปัสสาวะ ดังนั้น ไตจึงมีความเสี่ยงสูงในการได้รับอันตรายจากพิษของยา และสารเคมีบางอย่างได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีการทำงานของไตบกพร่องแต่เดิมอยู่แล้ว จึงจำเป็นต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้ยาที่มากขึ้น สมุนไพรที่ต้องห้ามสำหรับผู้ที่เป็นโรคไต ระวังไตเสื่อม ไตวายเฉียบพลันได้ เป็นอันตรายมาก โดยเฉพาะผู้ที่เป็นโรคไต ควรหลีกเลี่ยงสมุนไพรดังต่อไปนี้ ระวังไตเสื่อม ไตวายเรื้อรัง ซึ่งขอเตือนไว้อันตรายมากถึงชีวิต มีดังต่อไปนี้ สมุนไพรชนิดที่ผู้ป่วยโรคไตต้องระวังคือ ข้อ 1 เห็ดหลินจือ เป็นสมุนไพรจีนที่ดังมากๆ แต่ต้องระวังในผู้ที่กำลังฟอกเลือด ผู้ที่เป็นโรคไต ในกลุ่มผู้ป่วยโรคไต หากผู้ป่วยที่กำลังฟอกเลือด แล้วรับประทานเห็ดหลินจือเข้าไป ก็อาจจะทำให้ไตเสื่อม ไตวายได้ เนื่องจากเมื่อรับประทานเห็ดหลินจือเข้าไปมากๆ เป็นเวลานานๆ ก็จะทำให้ไตต้องทำงานหนักมากขึ้น เพราะต้องขับสารเหล่านี้ออกมามากขึ้น จึงอาจส่งผลทำให้ไตเสื่อมและไตวายได้ ฉะนั้นห้ามรับประทานต่อเนื่องยาวนาน เพราะส่งผลเสียต่อการทำงานของตับ ไต หัวใจ และระบบหลอดเลือด ข้อ 2 รางจืด รางจืดมีผลช่วยต้านพิษยาฆ่าแมลง ช่วยแก้อาการเมาค้าง รวมถึงยังมีการศึกษาวิจัยถึงฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาที่พบว่ารางจืดมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะ ต้านการอักเสบ ต้านการเกิดพิษ และขับพิษสารเคมีออกจากกระแสเลือดได้แล้ว ยังสามารถต้านพิษสุราได้อีกด้วย แต่ข้อควรระวัง ไม่ควรรับประทานรางจืดติดต่อกันเป็นเวลานาน เพราะอาจส่งผลกระทบต่อตับ ไต และระบบเลือดได้ และต้องระวังการใช้ในผู้ป่วยโรคตับ โรคไต และไม่ควรรับประทานติดต่อกันนานเกิน 1 เดือน หรือควรต้องเว้นระยะ ข้อ 3 ยอ ยอ มีปริมาณโปแทสเซียมสูงมาก โดยน้ำลูกยอมีปริมาณโปแทสเซียมสูงประมาณ 2,195 มิลลิกรัม น้ำลูกยอ อันตรายเพราะอาจทำให้มีโพแทสเซียมในเลือดสูง เป็นอันตรายต่อไต การรับประทานมากอาจส่งผลให้มีโพแทสเซียมในเลือดสูง ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะและอาจเสียชีวิตได้ ฉะนั้นผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังควรหลีกเลี่ยงการรับประทานยอและน้ำลูกยอ เนื่องจากผลโตที่ยังไม่สุกช่วยย่อยอาหาร ลดการเกิดกรดไหลย้อน ผลดิบหรือผลห่ามช่วยบรรเทาแก้อาการคลื่นไส้อาเจียน แต่ข้อควรระวัง ไม่ควรกินยอติดต่อกันเป็นเวลานาน เพราะยอมีเกลือโพแทสเซียมสูง อาจส่งผลกระทบต่อการทำงานของไต โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตไม่ควรบริโภค เพราะอาจทำให้อาการของโรคไตรุนแรง ทำให้เกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลันได้ ข้อ 4 หญ้าหนวดแมว มีสรรพคุณช่วยขับปัสสาวะ รักษานิ่ว และโรคทางเดินปัสสาวะ รักษาโรคปวดตามสันหลังบั้นเอว และขับนิ่วได้ โดยมีการศึกษาจากโรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลพบว่า ยาชงจากหญ้าหนวดแมวที่ชงกับน้ำเดือดให้คนไข้ดื่มต่างน้ำ พบว่าอาการปวดนิ่วลดลงได้ และนิ่วมีขนาดเล็กลง จนหลุดออกมาได้ แต่ข้อควรระวัง เนื่องจากหญ้าหนวดแมวมีเกลือโพแทสเซียมสูงมาก หากบริโภคติดต่อกันเป็นเวลานาน อาจส่งผลกระทบต่อไตได้ รวมถึงคนที่เป็นโรคหัวใจ โรคไต ห้ามรับประทาน เพราะเนื่องจากหากถ้าผู้ป่วยโรคไต ไตทำงานผิดปกติ จะไม่สามารถขับสารโพแทสเซียมออกมาได้ จึงทำให้เกิดโทษร้ายแรงกับร่างกาย หากรับประทานปริมาณมากเกินกว่าปกติ อาจส่งผลให้เกิดโรคไตเรื้อรัง ไตวายเฉียบพลันได้นั่นเองค่ะ ข้อ 5 แครนเบอรี่ แครนเบอรี่ โดยส่วนใหญ่ทำเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม แครนเบอรี่เป็นผลไม้รสเปรี้ยว จึงมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ ช่วยรักษากระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ผลดีมาก แต่ต้องระวัง ถ้าหากดื่มน้ำแครนเบอรี่เป็นประจำ รับประทานปริมาณมากๆ นานๆ อย่างต่อเนื่อง อาจส่งผลให้ระดับของกรดซาลิไซลิกในร่างกายสูงเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้เกิดนิ่วในไต นิ่วทางเดินปัสสาวะ และส่งผลทำให้การทำงานของไตผิดปกติได้ค่ะ ข้อ 6 มะเฟือง มะเฟืองมีกรดออกซาเลตหรือกรดออกซาลิก ซึ่งกรดออกซาลิกมีความเป็นกรดสูงกว่ากรดน้ำส้มถึง 10,000 เท่า โดยมะเฟืองจะมีกรดออกซาเลตที่อยู่ในน้ำจะไปจับกับแคลเซียมที่ไต ฉะนั้นหากผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง รับประทาน หรือดื่มน้ำคั้นมะเฟืองมากเกินไป อาจเสี่ยงต่อการเกิดอาการไตวายเฉียบพลันได้ค่ะ ข้อ 7 มะม่วงหาว มะนาวโห่ มะม่วงหาว มะนาวโห่ เป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูง ซึ่งหากผู้เป็นโรคไตรับประทานมากๆ ก็จะส่งผลทำให้ไตทำงานหนัก เพราะเนื่องจากมะม่วงหาว มะนาวโห่ อาจมีผลทำให้ไตต้องขับโพแทสเซียมออกมาไม่ทัน ก็จะทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ และอาจเสียชีวิตได้เลยค่ะ ข้อ 8 ป่วยเล้ง ป่วยเล้งมีปริมาณโพแทสเซียมสูง หากเกิดภาวะโพแทสเซียมเกิน ก็จะส่งผลให้ไตต้องทำงานหนักในการขับแร่ธาตุออกจากร่างกาย ถ้าหากรับประทานหรือนำมาปั่นแล้วดื่มมากเกินไป ก็อาจจะทำให้ไตวายเฉียบพลันได้ค่ะ ฉะนั้นผู้ที่เป็นโรคไต จึงควรหลีกเลี่ยงการรับประทานผักป่วยเล้ง ข้อ 9 ตะลิงปริง ตะลิงปริง มีปริมาณกรดออกซาเลตอยู่มาก มีกรดออกซาลิกสูง ถ้านำตะลิงปริงมาปั่นเป็นน้ำรับประทานมากๆ จะทำให้เกิดการตกตะกอนของแคลเซียมในเนื้อไต อาจทำให้ไตวายเฉียบพลันได้ค่ะ ฉะนั้นผู้ที่เป็นโรคไต จึงควรหลีกเลี่ยงการรับประทานตะลิงปริง ซึ่งเพราะเนื่องจากตะลิงปริงและป่วยเล้งกินเยอะๆ รับประทานมากๆ อาจทำให้ไตวายเฉียบพลัน ได้ค่ะ ฉะนั้นอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เรารับประทานพอดีพอเหมาะ จึงจะดีกับร่างกาย แต่ถ้าหากรับประทานมากเกินไป ก็อาจก่อให้เกิดโทษอันตรายตามมา ได้ทั้งนั้นค่ะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ